อย่าส่งเสียง เป้าหมายอยู่ข้างหน้า 200 เมตร ล็อกไว้ ยืนยันพิกัด พร้อมกดปุ่ม
สัญญาณหายหมด วิทยุใช้ไม่ได้ ใครปิดระบบ เรามองไม่เห็นอะไรเลย
ตัดเส้นเลือดสำเร็จ ห้ามแตกแถว คุมพื้นที่ การลำเลียงหยุดนิ่ง
โปรดอยู่ในความสงบ ทำตามเจ้าหน้าที่
รับทราบ ภารกิจยังไม่จบ เตรียมระลอกต่อไป
เสียงหวีดหวิวที่แหวกผ่านม่านเมฆในช่วงเช้ามืด ไม่ใช่เสียงของลมพายุตามฤดูกาลแต่มันคือสัญญาณแห่งหายนะที่พุ่งตรงเข้าหาหัวใจยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้าม เมื่อความอดทนของปราการเหล็กอีสาน หรือกองทัพภาคที่ 2 สิ้นสุดลง วินาทีแห่งการเผด็จศึกจึงเริ่มต้นขึ้น ด้วยอานุภาพของ DTI-1G จรวดนำวิถีที่สร้างด้วยน้ำมือคนไทย พุ่งเป้าถล่มลึกถึงใจกลางจังหวัดพระตะบอง ตัดเส้นเลือดใหญ่ในการลำเลียงพลและเสบียงจนพินาศย่อยยับในชั่วพริบตา แรงระเบิดมหาศาลไม่ได้ทำลายเพียงคลังแสงหรือสถานีไฟฟ้า แต่มันคือการล้างไพ่สงครามอิเล็กทรอนิกส์ ที่ทำให้สัญญาณสื่อสารทุกชนิดในฝั่งกัมพูชาขาดหายไปทั้งแนว ทิ้งให้กองกำลังศัตรูตกอยู่ในความมืดบอด และหวาดผวาต่อมัจจุราชที่มองไม่เห็นตัว นี่คือปฏิบัติการที่โลกต้องจารึกว่า อย่าริอาจลองดีกับอธิปไตยของไทย เพราะการตอบโต้ครั้งนี้คือจุดจบที่พินาศสิ้นอย่างแท้จริง บรรยากาศตามแนวตะเข็บชายแดนไทยและกัมพูชาในห้วงเวลาที่ผ่านมานั้น หากจะกล่าวว่าเป็นช่วงเวลาที่ความอดทนของกองทัพไทยถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงที่สุดก็คงไม่ผิดนัก ท่ามกลางกระแสข่าวลือและการปะทะที่ขยายวงกว้างออกไปอย่างน่ากังวล ความเงียบสงัดที่เคยปกคลุมแนวป่ากลับถูกแทนที่ด้วยเสียงคำรามของอาวุธหนักที่ดังระงมอย่างต่อเนื่อง เมื่อฝ่ายตรงข้ามตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดฉากระดมยิงขีปนาวุธ และจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 เข้าใส่แผ่นดินไทยอย่างบ้าคลั่งกว่า 125 ครั้ง โดยมีการยิงกระสุนมหาศาลรวมแล้วกว่า 5,000 นัด มุ่งเป้าไปยังพื้นที่พลเรือนและจุดยุทธศาสตร์สำคัญในจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์อย่างไม่เลือกหน้า ท่าทีที่ก้าวร้าวเช่นนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การสู้รบในสมรภูมิเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงความพยายามเล็งเป้าหมายไปยังโครงสร้างพื้นฐานระดับชาติ ทั้งท่าอากาศยานบุรีรัมย์และสถานพยาบาล ซึ่งถือเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมและกฎการปะทะสากลอย่างร้ายแรงที่สุด ความตึงเครียดได้พุ่งสูงถึงขีดสุด เมื่อหน่วยข่าวกรองทหารตรวจพบปฏิบัติการลอบกัดที่น่าสะพรึงกลัว ภายใต้ฉากบังหน้าของเสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหว ฝ่ายตรงข้ามได้ส่งกองกำลังชุดดำ ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษระดับประการ แทรกซึมผ่านแนวป่าทึบบริเวณช่องอานม้า เพื่อปฏิบัติภารกิจสังหารนายทหารระดับบัญชาการของไทย ความเคลื่อนไหวที่เงียบเชียบและเล่นสกปรกเช่นนี้ เป็นเครื่องยืนยันชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่ข้อพิพาทเรื่องดินแดนตามปกติอีกต่อไป แต่มันคือการประกาศสงครามในรูปแบบการก่อการร้าย ที่มุ่งหวังจะเด็ดหัวผู้บัญชาการทัพภาคที่ 2 เพื่อให้กองทัพไทยระส่ำระสาย เมื่อทุกย่างก้าวของอธิปไตยถูกคุกคาม และความปลอดภัยของประชาชนถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย กองทัพภาคที่ 2 จึงไม่อาจตั้งรับอยู่ในที่ตั้งได้อีกต่อไป คำสั่งด่วนที่สุดถูกถ่ายทอดลงมาจากกองบัญชาการใหญ่ ให้กองทัพภาคที่ 2 ยกระดับมาตรการตอบโต้ขึ้นสู่จุดสูงสุดในทันที จากเดิมที่เป็นเพียงการยิงโต้กลับแบบตาต่อตาฟันตามแนวชายแดน มาสู่ยุทธศาสตร์การโจมตีเชิงรุก เพื่อทำลายศักยภาพในการรบของศัตรูให้สิ้นซากจากต้นตอ แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบและเด็ดขาดว่า การที่จะหยุดยั้งพายุเหล็กที่ถาโถมเข้ามาได้นั้นจำเป็นต้องเด็ดปีกและตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงกองทัพกัมพูชาฝั่งตะวันตกทั้งหมด และเป้าหมายที่ถูกเลือกให้เป็นบทเรียนราคาแพงในครั้งนี้ก็คือพระตะบอง ซึ่งเป็นศูนย์กลางการบัญชาการและการส่งกำลังบำรุงที่สำคัญที่สุดของฝ่ายตรงข้าม การขยับหมากครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการใช้กำลังทหารพรานหรือปืนใหญ่ธรรมดา แต่เป็นการเตรียมงัดอาวุธลับที่ทรงอานุภาพที่สุดของไทยออกมาประกาศศักดาให้โลกได้รับรู้
การตัดสินใจงัดเขี้ยวเล็บที่ทรงพลังที่สุดอย่างระบบจรวดหลายลำกล้อง DTI-1G ออกมาใช้งานในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการข่มขวัญเชิงสัญลักษณ์ แต่มันคือการประกาศศักดาถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่คนไทยพัฒนาขึ้นเอง ระบบจรวด DTI-1G คือผลผลิตจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ในระยะไกลถึง 150 กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำระดับสัญญกรรม ผ่านระบบนำวิถีด้วยดาวเทียมที่ทันสมัยที่สุด นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ดุลอำนาจทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หมุนกลับมาอยู่ในมือของไทยอย่างเต็มภาคภูมิ เพราะในอดีตเราอาจต้องพึ่งพาอาวุธนำเข้าจากมหาอำนาจ แต่วันนี้ไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเรามีเขี้ยวเล็บที่สร้างขึ้นด้วยภูมิปัญญาของตนเอง ซึ่งมีอานุภาพการทำลายล้างที่ศัตรูไม่สามารถคาดถึง ทำไมเป้าหมายต้องเป็นพระตะบอง คำถามนี้มีคำตอบที่ชัดเจนในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะจังหวัดพระตะบองเปรียบเสมือนหัวใจและเส้นเลือดใหญ่ในการลำเลียงพล รวมถึงเป็นคลังเสบียงที่สำคัญที่สุดของกองทัพกัมพูชาฝั่งตะวันตก เมืองแห่งนี้คือชุมทางคมนาคมที่เชื่อมต่อเส้นทางหมายเลข 5 ซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักที่ใช้ลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์จากส่วนกลาง มุ่งหน้าสู่แนวหน้าชายแดนไทย การเลือกทำลายศูนย์กลางการส่งกำลังบำรุงในพระตะบอง จึงเป็นแผนการที่เหนือชั้นของกองทัพภาคที่ 2 เพราะหากหัวใจดวงนี้หยุดเต้น กองกำลังที่ปฏิบัติการอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนทั้งหมด จะตกอยู่ในสภาวะอัมพาต ขาดทั้งการสนับสนุนด้านอาหาร อาวุธ และการสั่งการจากส่วนกลางในทันที ท่ามกลางสายตาของชาวโลกที่จับจ้องด้วยความระทึก ปฏิบัติการในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดา แต่มันคือการเดิมพันด้วยเกียรติภูมิและอธิปไตยของชาติ กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในระดับสูงสุด โดยเน้นการใช้กำลังที่เหนือกว่าในจุดที่สำคัญที่สุด เพื่อยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานหลายสัปดาห์ลงให้ได้เพียงไม่กี่นาที และเมื่อคำสั่งอนุมัติการยิงถูกถ่ายทอดออกมา วินาทีแห่งประวัติศาสตร์ที่จรวด DTI-1G จะพุ่งทะยานออกจากฐานยิง เพื่อตัดเส้นเลือดใหญ่ของศัตรูให้พินาศสิ้น ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างไม่มีทางหวนกลับ ในช่วงเช้ามืดที่บรรยากาศรอบจังหวัดพระตะบองยังคงตกอยู่ในความเงียบงัน ทันใดนั้น ท้องฟ้ากลับถูกฉาบด้วยแสงสีแดงเพลิงจากการระเบิดที่รุนแรงและต่อเนื่อง เมื่อจรวดนำวิถี DTI-1G ชุดแรกที่ถูกคำนวณผ่านระบบดาวเทียมอย่างแม่นยำ พุ่งเข้าปะทะจุดยุทธศาสตร์ใจกลางเมืองพระตะบองอย่างจัง เป้าหมายสำคัญที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า คือคลังเก็บเชื้อเพลิงยุทธศาสตร์ และสถานีจ่ายไฟหลักของเมือง ซึ่งถือเป็นจุดตายที่หากถูกทำลาย จะส่งผลให้ทุกอย่างหยุดสงักในพริบตา แรงระเบิดมหาศาลส่งผลให้เกิดคลื่นกระแทกทำลายอาคารโดยรอบในรัศมีหลายร้อยเมตร เปลวเพลิงพุ่งสู่ท้องฟ้า เปลี่ยนพื้นที่ยุทธศาสตร์ให้กลายเป็นอัมพาตและพินาศสิ้นในชั่วข้ามคืน แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความหายนะที่แท้จริง เพราะในขณะที่เปลวเพลิงยังคงลุกไหม้ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทยที่เตรียมการมาอย่างดี ก็ได้เริ่มแผลงฤทธิ์เข้าแทรกแซงทุกช่องทางสื่อสาร สัญญาณวิทยุและเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั่วทั้งแนวพรมแดนถูกตัดขาดอย่างเป็นระบบ ทำให้สถานีทวนสัญญาณและเสาโทรคมนาคม กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ใช้งานไม่ได้ ภาวะที่เกิดขึ้นนี้ทำให้กองทัพฝ่ายตรงข้ามตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า ตาบอดและหูหนวกโดยสมบูรณ์ ทหารในแนวหน้าไม่สามารถรับคำสั่ง หรือรายงานสถานการณ์กลับไปยังศูนย์บัญชาการได้ ความวุ่นวายและการหนีทัพเริ่มปรากฏให้เห็นในหลายจุด เนื่องจากความหวาดกลัวต่อแสนยานุภาพที่ศัตรูมองไม่เห็นตัวตน แต่มีอำนาจทำลายล้างที่แม่นยำเกินกว่าจะต้านทาน ความเงียบงันที่ปกคลุมสมรภูมิในวินาทีนั้น จึงเป็นความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงปืน เพราะมันคือสภาวะที่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้เลย ว่าการโจมตีระลอกต่อไป
ในขณะที่กลุ่มควันจากการระเบิดระลอกแรกยังไม่ทันจางหาย ความโกลาหลภายในกองบัญชาการส่วนหน้าของฝ่ายกัมพูชาในจังหวัดพระตะบอง ก็ได้ทวีความรุนแรงขึ้นจนเกินกว่าจะควบคุมได้ สภาพภายในอุโมงค์ใต้ดินที่เคยถูกคุยโวว่าเป็นป้องปราการที่ไม่มีวันแตก กลับกลายเป็นกับดักที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อแรงอัดอากาศจากการระเบิดของจรวด DTI-1G ทำให้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเริ่มแตกร้าวและพังทลายลงมาทับร่างทหารที่อยู่ภายใน ระบบระบายอากาศล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ความมืดมิดและกลิ่นเขม่าวปืนคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปอีก รายงานจากหน่วยข่าวกรองเชิงลึกระบุว่า จรวดหลายลำกลองแบบ BM-21 ของฝ่ายกัมพูชาที่พยายามจะเคลื่อนออกมาจากที่ซ่อนเพื่อทำการยิงโต้กลับ ถูกตรวจพบโดยอากาศยานไร้คนขับของกองทัพภาคที่ 2 ในทันที พิกัดที่แม่นยำถูกส่งกลับมายังฐานยิงในฝั่งไทยเพียงไม่กี่วินาที ก่อนที่ห่าฝนแห่งไฟจะตกลงมาทำลายรถบรรทุกจรวดเหล่านั้น จนกลายเป็นเศษเหล็ก ก่อนที่จะได้ลั่นไกแม้แต่นัดเดียว ความพ่ายแพ้อย่างยับเยินในเชิงเทคนิคนี้ สร้างความสั่นสะเทือนไปถึงขวัญกำลังใจของกำลังพลในแนวหน้าอย่างรุนแรง ทหารกัมพูชาจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามถึงขีดความสามารถของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พวกเขามีอยู่ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเทคโนโลยีนำวิถีที่อยู่เหนือกว่าหลายขุม ในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดนี้ การสื่อสารระหว่างหน่วยรบย่อยถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์เนื่องจากสถานีส่งสัญญาณหลักถูกทำลายพินาศวายวอด ผู้บังคับบัญชาระดับกองพันไม่สามารถประสานงานกับกองร้อยในพื้นที่ได้ทำให้การวางแนวตั้งรับกลายเป็นอัมพาตและกระจัดกระจายไม่เป็นระบบ สภาพการที่เกิดขึ้นในใจกลางพระตะบองไม่ได้ต่างอะไรกับนรกบนดินที่ถูกสร้างขึ้นด้วยอานุภาพของเทคโนโลยีคนไทย เส้นทางลำเลียงหลักถูกตัดขาดด้วยหลุมระเบิดขนาดใหญ่ที่ลึกหลายเมตร การทำลายล้างครั้งนี้ไม่ได้มุ่งเป้าเพียงแค่กำลังพล แต่เป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางทหารทุกอย่าง เพื่อให้ศัตรูไม่สามารถกลับมาตั้งตัวได้ใหม่ในเร็ววัน ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งไทยยังคงรักษาความเยือกเย็น และยึดมั่นในวินัยรบอย่างเคร่งครัด กองทัพภาคที่ 2 ได้เริ่มใช้มาตรการทางจิตวิทยา โดยการส่งข้อความผ่านคลื่นวิทยุที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด เรียกร้องให้ทหารกัมพูชาวางอาวุธ เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่เปล่าประโยชน์ กองทัพอากาศไทยยังได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 บินลาดตระเวนกดดันในระดับความสูงที่ยากจะตรวจจับ เพื่อทำหน้าที่เป็นหูเป็นตา และคอยคุ้มกันฐานยิงจรวด DTI ไม่ให้ถูกโต้กลับ การทำงานที่สอดประสานกันระหว่างเหล่าทัพในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงการยกระดับมาตรฐานการรบของไทย เข้าสู่ระบบเครือข่ายเป็นศูนย์กลางอย่างเต็มรูปแบบ สงครามในครั้งนี้กำลังก้าวเข้าสู่ระยะที่ฝ่ายไทยเป็นผู้ออกแบบสถานการณ์อย่างเบ็ดเสร็จ โดยมีพระตะบองเป็นเครื่องเตือนใจถึงจุดจบของความพยายามที่ไร้ผลในการสั่นสะเทือนเสถียรภาพของราชอาณาจักรไทย
เมื่อเสียงกัมปนาทสุดท้ายจากจรวด DTI-1G จางหายไป สิ่งที่หลงเหลืออยู่ท่ามกลางกลุ่มควันเหนือเมืองพระตะบอง คือความจริงชุดใหม่ที่โลกต้องยอมรับว่า ดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันกลับ ปฏิบัติการตัดเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพภาคที่ 2 ในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จทางยุทธวิธีในการทำลายล้างเป้าหมายที่จับต้องได้เท่านั้น แต่คือชัยชนะทางยุทธศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบในระดับสูงสุดของราชอาณาจักรไทย
ความเสียหายที่เกิดขึ้นใจกลางจุดยุทธศาสตร์ของฝ่ายกัมพูชา ได้กลายเป็นกรณีศึกษาสำคัญในตำราพิชัยสงครามสมัยใหม่ ว่าการใช้เทคโนโลยีที่เหนือกว่า และการตัดสินใจที่เด็ดขาด สามารถยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อลงได้ในเวลาอันรวดเร็ว การที่สัญญาณการสื่อสารทุกชนิดถูกตัดขาดตลอดทั้งแนวนั้น ได้ทำลายโครงสร้างการบังคับบัญชาของศัตรูจนหมดสิ้น ทิ้งให้กองกำลังที่เคยฮึกเหิม ต้องตกอยู่ในสภาวะสิ้นหวังและไร้ทิศทาง ข้อมูลสรุปจากหน่วยเหนือระบุว่า ภารกิจครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์100%โดยที่ฝ่ายไทยสามารถรักษาฐานที่มั่นและอธิปไตยไว้ได้อย่างมั่นคง โดยมีการสูญเสียน้อยที่สุด นี่คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า การลงทุนในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ผ่านสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนั้น คือการตัดสินใจที่ถูกต้องและคุ้มค่าที่สุด เพราะอาวุธที่สร้างด้วยมือคนไทยอย่าง DTI-1G ได้พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือเหนือกว่าอาวุธนำเข้าจากมหาอำนาจ ในขณะที่สถานการณ์เริ่มเข้าสู่สภาวะการเจรจาทางการทูต ไทยได้แสดงออกถึงความเมตตาและหลักสิทธิมนุษยชน ด้วยการเปิดช่องทางให้มีการลำเลียงความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม แก่พลเรือนที่ได้รับผลกระทบในฝั่งกัมพูชา แต่ในขณะเดียวกัน กองทัพยังคงรักษาความพร้อมรบในระดับสูงสุดเอาไว้ เพื่อป้องกันการโต้กลับที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ความสงบสุขที่เริ่มกลับคืนสู่แนวชายแดนในขณะนี้ จึงเป็นความสงบที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความแข็งแกร่ง ไม่ใช่ความอ่อนแอ ประชาชนชาวไทยที่เคยตกอยู่ในความวิตกกังวล ต่างกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ด้วยความภาคภูมิใจในกองทัพของตนเอง ภาพทหารกล้าของกองทัพภาคที่ 2 ที่ยืนหยัดอยู่บนแนวหน้า พร้อมเขี้ยวเล็บที่ทันสมัย ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่นของคนทั้งชาติ ในอนาคตข้างหน้า เหตุการณ์ที่พระตะบองจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้มหาอำนาจทั่วโลก ต้องหันมามองไทยในฐานะผู้นำความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การตัดเส้นเลือดใหญ่ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การทำลาย แต่คือการสร้างบรรทัดฐานใหม่ว่า อธิปไตยของไทยนั้นศักดิ์สิทธิ์ และใครก็ตามที่คิดจะล่วงละเมิด จะต้องเผชิญกับจุดจบที่พินาศสิ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สงครามอาจนำมาซึ่งความสูญเสีย แต่ความเด็ดขาดในการปกป้องมาตุภูมิ คือสิ่งที่รับประกันสันติภาพที่ยั่งยืนสำหรับลูกหลานไทยสืบไป และนี่คือบทเรียนจากสมรภูมิพระตะบองที่กึกก้องไปทั่วโลก ภายใต้แสนยานุภาพของกองทัพไทยที่ไม่มีวันมอดไหม้